ทรงมีปาฏิหาริย์สามอย่าง เกวตะ นี่ปาฏิหาริย์สามอย่างที่เราได้ทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ได้ สามอย่างอะไรเล่า สามอย่างคือ อิทธิปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์ และอนุสาสนีปาฏิหาริย์ หนึ่ง เกวตะ อิทธิปาฏิหาริย์นั้นเป็นอย่างไรเล่า เกวตะ ภิกษุในศาสนานี้กระทำอิทธิวิธีมีอย่างต่างๆ ผู้เดียวแปลงรูปเป็นหลายคน หลายคนเป็นคนเดียว ทำที่กำบังให้เป็นที่แจ้ง ทำที่แจ้งให้เป็นที่กำบัง ไปได้ไม่ขัดข้อง ผ่านทะลุฝา ทะลุกำแพง ทะลุภูเขา ดุดไปในอากาศว่างๆ ผุดขึ้นและดำลงในแผ่นดินได้เหมือนในน้ำ เดินไปได้เหนือน้ำ เหมือนเดินบนแผ่นดิน ไปได้ในอากาศเหมือนนกมีปีก ทั้งที่ยังนั่งสมาธิคูบัลลังก์ ลูบคลำดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อันมีฤทธิ์อานุภาพมากได้ด้วยฝ่ามือ และแสดงอำนาจทางกายเป็นไปตลอดถึงพรหมโลกได้ เกวตะ กุลบุตรผู้มีศรัทธาเลื่อมใสได้เห็นการแสดงนั้นแล้ว เขาบอกเล่าแก่กุลบุตรอื่นบางคนที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใส ว่าน่าอัศจรรย์นัก กุลบุตรผู้ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสนั้นก็จะพึงตอบว่า วิชาชื่อคันธารีมีอยู่ ภิกษุนั้นแสดงอิทธิวิธีด้วยวิชานั่นเท่านั้น หาใช่มีปาฏิหาริย์ไม่ เกวตะ ท่านจะเข้าใจว่าอย่างไร ก็คนไม่เชื่อไม่เลื่อมใส ย่อมกล่าวต่อผู้เชื่อผู้เลื่อมใสได้อย่างนั้นมิใช่หรือ พึงตอบได้พระองค์ เกวตะ เราเห็นโทษในการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ดังนี้แล จึงอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์ สอง เกวตะ อาเทศนาปาฏิหาริย์นั้นเป็นอย่างไรเล่า เกวตะ ภิกษุในศาสนานี้ย่อมทายจิต ทายความรู้สึกของจิต ทายความตรึก ทายความตรองของสัตว์เหล่าอื่น ของบุคคลเหล่าอื่นได้ว่า ใจของท่านเช่นนี้ ใจของท่านมีประการนี้ ใจของท่านมีด้วยอาการอย่างนี้ ละถึง กุลบุตรผู้ไม่เชื่อไม่เลื่อมใส ย่อมค้านกุลบุตรผู้เชื่อผู้เลื่อมใสว่า วิชาชื่อมณิกามีอยู่ ภิกษุนั้นกล่าวทายใจได้เช่นนั้นเช่นนั้นก็ด้วยวิชานั้น หาใช่มีปาฏิหาริย์ไม่ เกวตะ ท่านจะเข้าใจว่าอย่างไร ก็คนไม่เชื่อไม่เลื่อมใส ย่อมกล่าวต่อผู้เชื่อผู้เลื่อมใสได้อย่างนั้นมิใช่หรือ พึงตอบได้พระองค์ เกวตะ เราเห็นโทษในการแสดงอเทศนาปาฏิหาริย์ดังนี้แล จึงอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่ออเทศนาปาฏิหาริย์ สาม เกวตะ อนุสาสนีปาฏิหาริย์นั้นเป็นอย่างไรเล่า เกวตะ ภิกษุในศาสนานี้ย่อมสั่งสอนว่า ท่านจงตรึกอย่างนี้อย่างนี้ อย่าตรึกอย่างนั้นอย่างนั้น จงทำไว้ในใจอย่างนี้อย่างนี้ อย่าทำไว้ในใจอย่างนั้นอย่างนั้น จงละสิ่งนี้สิ่งนี้เสีย จงเข้าถึงสิ่งนี้สิ่งนี้แล้วแลอยู่ ดังนี้ นี้เราเรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ เกวตะ ละถึง เหล่านี้แล เป็นปาฏิหาริย์สามอย่างที่เราได้ทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ตามด้วย